ใครที่กำลังสงสัยนะครับว่าโปรโมชั่น Ulthera ไม่จำกัดช็อตแบบบุฟเฟ่เนี่ยมีจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรพลสุขีวัฒนาจาก Doctor Tony Medical Center นะครับ วันนี้คุณกำลังดูรายการ Doctor Tony มีคำตอบครับ หลายๆคนนะครับที่ดูนะครับอาจจะไปเห็นหลายคลินิกนะครับที่ออกโปรโมชั่นนะครับว่า Ulthera ไม่จำกัดช็อต สามหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็มีคนไข้หลายๆคนนะที่มาถามผมนะครับว่าเออมันจริงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าความจริงเนี่ยตัว Ulthera เนี่ยนะครับมันมีต้นทุนค่าหัวนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราคิดถูกเกินไปเนี่ยนะครับ จำนวนช็อตเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับต้องให้เวลาที่ไปทำเนี่ยนะครับต้องให้คุณหมอเนี่ยนะครับโชว์ที่หน้าจอครับว่าใช้ไปกี่ช็อตแล้วก็ลองเอาจำนวนช็อตเนี่ยหารกับเงินนะครับที่จ่ายออกไปนะครับ ก็จะได้ราคาจริงนะครับ อย่างเช่นนะครับพอหารแล้วเนี่ยนะครับราคามันก็จะมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อช็อตนะครับ อย่างที่ Doctor Tony นะครับตอนนี้เราก็ทำโปรนะครับซึ่งได้ถูกสุดๆเนี่ยก็ได้ที่ เก้าสิบเก้า บาทต่อช็อตนะครับซึ่งอันนี้เป็นราคาที่ถูกจริงๆแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเวลาไปยิง Ulthera เนี่ยก็จะมีคำถามว่าต้องใช้กี่ช็อตถึงจะพอใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ย ตอบคำถามนี้ได้นะครับ โดยการมี paper มีงานวิจัยออกมานะครับ ว่าสมมุติว่ายิงบริเวณแก้มเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้อง สามร้อยช็อตขึ้นไปนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับควร up ขึ้นไปถึง ห้าร้อย ถึง แปดร้อยช็อตเลยด้วยซ้ำนะครับสำหรับการยิง Ulthera ทั่วหน้าและเหนียงนะครับ ยิ่งจำนวนช็อตเยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้ผลดีนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเวลาที่ไปทำ Ulthera เนี่ยก็อยากให้ดูอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งนะครับเลือกนะครับสถานประกอบการสถานพยาบาลนะครับที่ใช้ Ulthera ของแท้เท่านั้น เพราะว่าตอนนี้นะครับมีเครื่องปลอมนะครับที่ทำออกมาเหมือนเปี๊ยบเลยแม้แต่หน้าจอนะครับต้องระวังมาก อันนั้นไม่ใช่ Ulthera แท้ทำแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการ burn หรือ ผิวไหม้ได้นะครับ อันนี้ต้องระวังมากเลยนะครับ อันที่สองเนี่ยต้องทำกับแพทย์ผู้มีประสบการณ์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าแพทย์นะครับที่ทำบ่อยๆเนี่ยนะครับเวลาดูหน้าจอเนี่ยเขาจะเห็นชั้น SMAS นะครับซึ่งเป็นชั้นกล้ามเนื้อที่มันเป็น target ที่เราต้องยิงนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณหมอเนี่ยยิงแม่นเท่าไหร่เนี่ยนะครับโดนชั้น SMAS มากเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีขึ้นเท่านั้นครับอีกคำถามที่เจอบ่อยนะครับก็คือคนไข้จะถามว่าแล้ว Ulthera เนี่ยต้องมาทำบ่อยแค่ไหนนะครับ คือถ้าตาม recommend นะครับของบริษัทนะครับที่มีงานวิจัยออกมาเนี่ยจะให้ทำปีละครั้งนะครับ คนไข้บางคนเนี่ยนะครับอาจจะทำได้ถึงปีละสองครั้งเลยคือทุก หก เดือนนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะยิง Ulthera สลับกับ Thermage เอฟ แอล เอ็กซ์ นะครับทุก หก เดือนก็ได้เหมือนกัน ขึ้นกับสภาพผิวหน้าของคนไข้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากให้มาปรึกษาที่คลินิกก่อนนะครับว่าสภาพใบหน้าของท่านเนี่ยเหมาะกับ การยิงแบบไหนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงทุกท่านนะครับว่าเวลายิง Ulthera เนี่ยนะครับเนาะอย่าดูแต่เรื่องของราคาอย่างเดียวนะครับเพราะว่าบางที่เนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นมาล่อใจว่าเป็นแบบไม่จำกัดช็อตราคาเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งพอไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็อาจจะถูกขายเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูนะครับในเรื่องของสถานประกอบการนะครับใช้เครื่องแท้แล้วก็คุณหมอที่ทำเนี่ยมีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็ใช้จำนวนช็อตที่เพียงพอในการลิฟต์หน้าได้ครับ และถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทยอยตอบให้นะครับแล้วพบกันใหม่กับ Doctor Tony มีคำตอบคลิปหน้าครับ